สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับในรายการห้องชงกับช่องบอสอยากติดนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในคอนเทนต์ที่ชื่อว่ากาแฟแต่งกลิ่นมีจริงไหมนะครับผม ก็ ทุกคนเคยซื้อกาแฟมาแล้วเปิดกาแฟชงแล้วแบบกลิ่นของกาแฟเนี่ยมันชัดจนเราแบบแอบสงสัยไม่ได้ว่าเฮ้ยกาแฟตัวนั้นน่ะมันได้เติมอะไรมาสักอย่างหรือเปล่านะครับผมจนวันหนึ่งผมก็ได้ไปอ่านคอนเทนต์ของ Sasa นะครับที่เขาได้เขียนเรื่องกาแฟแต่งกลิ่นขึ้นมานะครับผมก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับก็คือในอดีตนะครับผมขอย้อนไปก่อนการ process หรือการ fermentation ของกาแฟนะเขาจะมีอยู่ 3 แบบนะครับก็จะมี 1 ก็คือจะมี wash process 2 dry process หรือว่า natural process นะครับแล้วก็ 3 ก็คือ honey process หรือว่า semi wash นี่แหละครับแต่ละประเทศเนี่ยจะเหมาะสมกับการ ferment แบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่ในสภาพอากาศหรือว่าปัจจัยต่างๆของภูมิประเทศนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยการพัฒนาหรือว่าการค้นคว้าการ process กาแฟเนี่ยมันก็ถูกพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนปี 2015 เนี่ย Sasa เขาก็ได้ค้นพบวิธีการ process แบบหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่า Carbonic Maceration นะครับ CM
We close the lid and we pressurize this container with carbon dioxide.
จุดประสงค์ของ Sasa เนี่ย Sasa เป็นใครเขาก็คือแชมป์ World Barista ครับปี 2015 นะครับผมเขาก็คิด process CM นี้ขึ้นมาผมจะเรียกสั้นๆว่า CM นะแล้วก็คือจุดประสงค์ที่เขาสร้าง process เนี้ยเขาต้องการแค่เขาจะควบคุมปัจจัยที่มันแบบสามารถควบคุมได้ให้นิ่งที่สุดเช่นแบบอุณหภูมิหรือว่าค่าน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยเขาต้องการให้แบบมันเหมือนการ ferment แบบที่แบบเลียนแบบของไวน์มาครับแต่เขาก็จะมาแปลงนิดหน่อยให้มันเข้ากับกาแฟทีเนี้ยการ ferment เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับแบคทีเรียแล้วก็ยีสต์ใช่ไหมครับแต่ Sasa เนี่ยเขาเก่ง ในเรื่องของการ ferment หรือว่าการ process เนี่ยนะครับเขาจะรู้ว่ายีสต์ตัวไหนเนี่ยที่จะแบบดึงรสชาติของกาแฟตัวนั้นๆให้แบบมันชูรสชาติเด่นขึ้นมาโดยที่ยังคงรักษาโทนของกาแฟตัวนั้นอยู่เขาจะเก่งเรื่องพวกนี้มากเลยครับผมจะยกตัวอย่างเช่นแบบสมมุติเขาทำการ process กาแฟตัวหนึ่งซึ่งมันแบบมีโทน jasmine อยู่เงี้ยเขาก็จะเลือกว่าเอ้ยยีสต์ตัวเนี้ยมันดึงโทน jasmine มาได้นะอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้ยีสต์ตัวนี้ในการแบบช่วยในการ fermentation อะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องราวของ Sasa เนี่ยก็ไปติดตามอ่านกันได้นะในชื่อหนังสือว่า The Coffee Man นะครับเขาก็จะมีเรื่องราวของเขาอยู่ในเป็นประวัติของเขานะครับผมครับในงานแข่งขันบาริสต้าชิงแชมป์โลกเนี่ยครับปี 2018 ที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยครับคือ Sasa เนี่ยเขาได้มีสิทธิ์ในการไปชิมกาแฟนะครับผมเขาก็ได้ไปชิมกาแฟตัวนึงซึ่งมันมีกลิ่นอโรมาที่แบบรุนแรงมาก ซึ่งมันมีกลิ่น cinnamon เนี่ยครับมันรุนแรงมากนะครับเขาก็ได้สงสัยนะครับเขาก็เลยไปถามบาริสต้าที่ได้นำกาแฟตัวนั้นอะมาชงเขาก็ถามเฮ้ยนายใช้ยีสต์ตัวไหนในการ process เนี่ยทำไมกลิ่น cinnamon หรือว่าอบเชยเนี่ยมันชัดขนาดนี้บาริสต้าคนนั้นเขาก็ได้บอกกับ Sasa ว่าเฮ้ยเขาใช้ยีสต์ชนิดพิเศษนะครับก็เวลาผ่านไปจนถึงปี 2019 นะครับที่บอสตันนะครับเขาก็ได้ไปชิมกาแฟอีกเหมือนกันนะครับซึ่งรสชาตินั้นเนี่ยเขาก็ได้เหมือนรสชาติที่เขาชิมไปตอนเมื่อ 2018 ซึ่งเป็นกาแฟคอสตาริกาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละไร่นะครับแล้วก็คนละสายพันธุ์ process คนละแบบด้วยแต่ว่ารสชาติ cinnamon หรือว่าอบเชยเนี่ยมันชัดเหมือนกันเลยนะครับคือได้กลิ่นอโรมาอะไรที่เหมือนกันเลยเขาก็สงสัยนะครับผมเขาทีเนี้ยเขาก็ได้ค้นพบแล้วว่าการทำกาแฟกลิ่นอบเชยเนี่ยมันทำยังไง Sasa เนี่ยเขาก็ได้บอกสูตรมาว่าคุณเอา green bean เนี่ยไปแช่น้ำนะครับแล้วก็ใส่แท่งอบเชยเข้าไปนะครับผมแล้วก็ปิดฝานะครับทิ้งไว้ประมาณ 3-5 วันนะครับผมแล้วก็ทำการเทน้ำออกนะครับแล้วก็ทำให้ green bean นั้นอ่ะมันมีความชื้นประมาณ 11% ตามที่แบบส่วนใหญ่ที่ผู้ process เขา process กันนะครับจากก่อนที่จะนำไปคั่วเนี่ยกาแฟต้องมีความชื้นประมาณ 11% โอเคคุณก็ทำให้ความชื้นเนี่ยมันเท่ากับ 11% ใช่ไหมฮะแล้วคุณก็นำไปคั่วตามปกติเลยคุณก็ได้กาแฟกลิ่นอบเชยละแค่เนี้ย <laughs> ต่อมาเนี่ยในปี 2019 เนี่ยที่เอกวาดอร์เนี่ยเขาก็ได้ไปชิมกาแฟอีกเหมือนกัน Sasa เนี่ยเขาก็เจอกาแฟตัวหนึ่งรสชาติเนี่ยมันได้รสชาติ typical fruit ที่แบบชัดมากเหมือนกันเขาก็สงสัยแล้ว Sasa เขาก็ได้ไปถามเหมือนกันว่าเฮ้ยกาแฟตัวเนี้ยมันถูก process มายังไงหรือว่าอะไรยังไงทำไมรสชาติ typical fruit มันชัดขนาดนี้ typical fruit ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันกลิ่นมันยังไงนะฮะ <laughs> ครับผมแล้วบาริสต้าคนนั้นก็ตอบว่าเขาก็ได้ process อย่างนั้นอย่างนี้หมักอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า Sasa เนี่ยเขาก็ได้สงสัยนะครับว่าแบบเฮ้ยกลิ่นหรือว่ารสชาติที่มันชัดขนาดนี้มันไม่มีทางที่จะแบบหมักอย่างเดียวแน่นอนนะครับผมเขาก็ได้ทำการส่งกาแฟตัวเนี้ยไปตรวจว่าแบบมันได้ใส่อะไรลงไปเพิ่มหรือเปล่าผลปรากฏว่ากาแฟที่นำมาแข่งเนี่ยฮะมันได้ถูกใส่น้ำมันหอมระเหยหรือว่าแต่งกลิ่นเพิ่มเข้าไปถ้าถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ากาแฟที่เรามีเนี่ยมันแต่งกลิ่นหรือเปล่านะครับ Sasa เขาแนะนำว่าคือถ้าเรามี green bean เนี่ยให้เราเอา green bean นั้นอะมาบดให้หยาบนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็กลัวเครื่องบดผมพังเหมือนกัน <laughs> ผมไม่รู้บดยังไงอันนี้ Sasa เขาแนะนำนะครับว่าให้บดกาแฟ20 กรัม green bean นะ20 กรัมแล้วก็ใส่ไปในถ้วยแล้วก็เราก็เทน้ำอุณหภูมิประมาณ40 องศาลงไปทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับแล้วเราก็ชิมน้ำนั้นดูถ้าแบบมันมีกลิ่นอยู่เนี่ยอนุมานได้ว่ากาแฟนั้นนะแต่งกลิ่นเพราะว่ากาแฟที่ยังไม่ได้ผ่านการคั่วไม่มีทางที่จะแบบกลิ่น นั้นอ่ะมันจะออกมาเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเรามีเมล็ดกาแฟคั่วให้เราทิ้งกาแฟให้นานๆเลยนะครับประมาณ6เดือนก็ได้ถ้าเราเปิด6เดือนผ่านไปเปิดมาแล้วกลิ่นนั้นยังอยู่นั่นแหละให้อนุมานว่ากาแฟนั้นได้เติมกลิ่นหรืออะไรบางอย่างมานะครับโอเคเรามาสรุปกันดีกว่านะฮะก็คือกาแฟแต่งกลิ่นนะถามว่ามีไหมมีนะครับผมแต่ว่าโรงคั่วหรือว่าผู้พัฒนาผู้ process ต้องบอกว่ากาแฟที่ทำการ process เนี่ยคุณได้ทำอะไรลงไปบ้างได้เติมอะไรลงไปบ้างเงี้ยครับเพื่อเป็นความปลอดภัยของผู้บริโภคอะไรเงี้ยผมก็เห็นด้วยกับ Sasa นะเขาก็แนะนำวิธีนี้เหมือนกันเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็แพ้สารนู้นสารนี้อะไรเงี้ยการที่คุณบอกว่าคุณเติมอะไรไปบ้างเนี่ยมันจะเป็นการแคร์ผู้บริโภคแล้วก็แบบผู้บริโภคก็ถ้าใครแพ้สารตัวนั้นก็จะเลือกกินได้อะไรเงี้ยถ้าไม่รู้มันก็จะเป็นอันตรายนะครับวันนี้ผมก็มีบทความมาแชร์แค่นี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับเผื่อจะมีความรู้หรือว่าอะไรมาแชร์แบบนี้อีกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดื่มกาแฟให้อร่อยสวัสดีครับ